เอาข้าวเหนียวร้อนๆมี ลาบปลาไข่มดแดงกันว่าจานไหม
ครับ
มดแดงสดๆครับเนี่ย
ถ่ายรูปนี่ไปถามลุง
ลงมาหอดเหนือมดแดงหอดขาข่อย พี่น้ำซุปไข่มดแดงกันป่ะ
ครับ
โอ้โล่ง สมดีวะ นี่เมนูยังต่างวะ ผัดนกป่ะเนี่ย
ผัดพริกอ่อนนก
ผัดพริกอ่อนนก พริกอ่อนไหนคือพริกแดงนั่นเนี่ย มาจุ๊บ
เดี๋ยวซูมกัน
สุดทุกเมนู